จะมองอะไรอ่ะพี่มอง เฮ้ยอย่าเข้าไปใกล้นะ อย่าเข้าไปใกล้นะอ่ะเต้งไปกับลูกไปเดี๋ยวเขานั่นถ่ายคลิปให้มาดิโอไป มาเดี๋ยวมาช่วยโอ้คาบิบาร่าเหรอ ล้นพาอย่าพาลูกเข้าใกล้มาก เออเผื่อโดนกระโจนนะว้าว เดี๋ยวมามีให้ครับ ไป เข้าไปดูอะไรกันทีนี้ สิงโตกับเสือโอ้ว้าว ภาพละ300ต้น ภาพละ300ไม่รวมอะไรนะความเสี่ยงนะ ไป ว้าวเด็กๆดูอะไรลูกอุ้ย tiger ต้นว้าว tiger ว้าวนี่ tiger นะพาวันนี้พาอะไรนะ สองมองอาโชน่ากลัวไหม น่ากลัวชอบไหม เอออยากกินนมเดี๋ยวให้กินครับ เห็นไหม มีสิงโตด้วยต้นใช่สิงโตไหม สิงโตปะสิงโตตัวเมีย เออ wake up ไปปลุกต้นอาจารย์จะมองไปปลุกอะไรนะ tiger wake up
Wake up, wake up.
Wake up ถ้าเขาตื่นมาล่ะทำไง จะมองถ้าเขาตื่นมาทำไง เฮ้ย อันนี้น่าจะเป็นสิงโตตัวเมียนะ นี่ก็เป็นพี่เสือเขานอนอยู่แต่จ่ามองไปปลุกเขา ว้าว อันนี้ ที่โชว์นะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีโชว์